สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้พามาวัดสว่างอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตตาทองงิ้วลาย ขออนุญาตวัดสว่างอารมณ์เอาอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายมาฝากให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 6 ปี 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายนี่ก็ งวดที่แล้วนี่ก็ผู้เบิ่งถืกก็ถืกค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นตัวเลขสามตัวแล้วก็สองตัวอยู่ในอ่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นเป็นเลขใด สำหรับยายวันนี่ก็เห็นเป็น 125 นะคะพี่น้องค่ะ ข้างล่างนี่ก็สิเป็น 15 เบิ่งทางนี้มุมนี้สิเป็น 125 11 55 25 52 1 กับ 7 ตัวเดียวกันนะคะ อาจสิเป็น 77 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมุมนี้ เบิ่งอีกทางหนึ่งก็สิเป็น 186 ค่ะพี่น้องค่ะ กับ 15 ข้างล่างนี่ 15 แท้ๆอยู่ค่ะพี่น้อง ตัวเลขบ่ผิด แต่ว่าสามตัวบนน่ะสิเป็น 186 ก็ได้ 125 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง มันสิเป็น 100 บ่พี่น้องค่ะ หรือสิเป็น 185 บ่ สรุปให้เลขที่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 125 กับ 186 กับ 15 พี่น้องก็ไปสลับซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ดวง ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางทียายวันบอกอาจสิบ่ถูกใจเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จับเอาเองเลยค่ะพี่น้อง บางคนก็จับถืก บางคนก็จับบ่ถืก แล้วแต่ดวง แล้วแต่วาสนาไผมันค่ะพี่น้องค่ะ 186 125 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลข 15 นี่คือเห็นชัด อันนี้เป็นปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่วัดสว่างอารมณ์คือกันล่ะค่ะ ขอพร ขอโชค ขอลาภ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อค่ะ สาธุ